คราวนี้เนี่ยหมอจะมาดูแลเกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่า rejuvenation คือการลักษณะย้อนวัยนะครับสำหรับวัย 40ถึง50 เท่าไหร่ละตอนนี้
55
55 นะครับวัย 50 เนี่ยจะเริ่มมีพวกริ้วรอยต่างๆนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ คนนี้จะกลายเป็น static line ละบริเวณร่องขมวดคิ้วนะครับ ขมวดคิ้วหน่อยค่ะ นี่คือ dynamic line คือเวลาเราขยับเราจะมีเกิดจากการหดตัวกล้ามเนื้อนะครับ สบายๆเลยค่ะ แต่เนี้ยเกิดจากการหดตัวไปเป็นมาระยะหนึ่งละ ก็ทำให้แบบอยู่เฉยๆก็เป็นนะครับ การรักษาเนี่ยวิธีหนึ่งที่จะช่วยพวกลดริ้วรอย หรือว่าตรงเนี้ยร่องแก้มอะไรเนี่ยนะครับ ที่มีตรงเนี้ย แต่ว่ารอบตาเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็นพวกเลเซอร์ resurfacing ในการกระตุ้นคอลลาเจนก็จะช่วยได้นะครับ บริเวณเนี้ยเห็นไหมครับตอนนี้เนี่ยเป็นร่องหนวดแมวตรงนี้ลงมาเนี่ยนะครับ ถามว่าวิธีอื่นมีอะไรได้บ้างพวกฟิลเลอร์อะไรก็ใช้ได้ แต่ ส่วนตัวเนี่ยหมอจะชอบใช้พวกกลุ่ม energy based device หรือว่าพวกเลเซอร์มากกว่านะครับเนี่ยเดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยจะเปรียบเทียบให้รูปให้ดูว่าตรงนี้ ได้รับการรักษามาสัก 2 ครั้งละดีขึ้นไปเยอะแล้วเมื่อก่อนชัดมากเลยเนาะใช่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวหมอก็จะใช้เลเซอร์ในการลดริ้วรอยต่างๆนะครับทั่วหน้าเนี่ยหมอจะใช้พลังงานระดับประมาณสัก 30-40 อันนี้หมอใช้โหมดสำหรับ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทั่วหน้าก่อนนะครับผม ไม่เจ็บเนาะ อันนี้จะเป็นการยิงทั่วหน้าก่อน เดี๋ยวก็จะเน้นบริเวณที่เป็น ร่องหนวดแมวนะครับผมริมฝีปากก็ได้นะครับรอบริม ขอ วิดีโอ dermoscope เรามาดูนะครับผมลักษณะพลังงานนะ อันนี้เนี่ยสังเกตว่าหมอไม่ได้ใช้พลังงานสูงมากนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นจุดแดงลงไปในผิวแต่ผิวข้างบนอ่ะดูดี เนี่ยฮะเนี่ยเป็นลักษณะ laser induced optical breakdown จะแดงประมาณแค่ 2-3 วันนะครับเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ พอ หลังการยิงเลเซอร์เนี่ยนะครับผม จะมีเขาเรียก ที่เราจะเห็นว่ามันจะมีความยกทันทีเขาเรียกว่า immediate collagen contraction คือ คอลลาเจนหดตัวจากพลังงานเลเซอร์ที่ลงไปนะครับจะเห็นว่าเนี่ยฝั่งนี้ มุมปากอะไรต่างๆนะครับดูยกขึ้นละอะไรเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเป็นแค่เบื้องต้นนะอันนี้หมอ demonstrate ให้ดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูทั่วกัน ฝั่งนี้นะครับ เมื่อกี้ประมาณ700นะพี่ปัดพี่ตุนเอ้ยพี่ปัดพี่ตัน วิธีอื่นๆในการ reju มีอะไรบ้างถ้าเกิดไม่อยากทำแบบไม่อยากหน้าแดงนะครับก็อาจจะใช้เป็นพวกกลุ่ม Ultraformer Soft Wave อะไรนี้ในการยกกระชับก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้หมอก็จะมาเน้นบริเวณร่องแก้มนะครับ ร่องแก้มจริงๆเนี่ยมันจะเป็น volume loss กับ sagging ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าพวกที่เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยเราจะใช้เป็น เนี่ยตอนนี้หมอเน้นตรง ร่องน้ำหมากนะครับผม โอเค สวยงามที่บริเวณคางนะครับ อันนี้หมอขอมาเก็บตรงร่องแก้มกับร่องน้ำหมากอีกทีนะครับ โอเคสวยมาก แล้วจุดหนึ่งที่มีปัญหาอยู่คือตรง เนี่ยนะครับขมวดคิ้วเนาะ หมอไม่แนะนำฉีดฟิลเลอร์เลยนะครับตรงนี้อันตราย เทคนิคหนึ่งที่หมอใช้แล้วเป็นเทคนิคง่ายๆไม่มีอะไรคือดึงผิวให้เยอะที่สุดน้องผู้ช่วยส่วนมากก็จะต้องช่วยหมอดึงเยอะๆเลยเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวนั่นเองง่ายๆครับไม่มีอะไร ที่เราไม่ได้ยิงดวงตาอะไรนะครับผม ฝั่งนี้เหมือนกัน โอเค คราวนี้หมอก็จะรีจูเบาๆละ โอเคครับ คราวนี้เราจะมาเก็บพวกจะสังเกตว่าคนไข้เริ่มมี รอบตาริ้วรอยมีละนะครับเดี๋ยวหมอจะใช้พลังงานแต่ไม่เยอะนะครับรอบตา ลมเย็นใกล้ๆเลยค่ะ ช่วยดึงหน่อยจ้ะ เทคนิคหนึ่งที่หมอชอบคือหมอจะ นี่แหละครับ ดึงให้เยอะที่สุดพวกรอยคล้ำใต้ตาริ้วรอยรอบตาอะไรก็จะช่วยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกริ้วรอยที่เกิดจากการขยับก็อาจจะต้องเสริมด้วย botulinum toxin ด้วยนะครับ โอเค อันนี้บนกระดูกนะครับไม่ได้ยุ่งกับดวงตานะครับ ขึ้นอยู่กับเราประเมินแล้วว่าคนไข้เนี่ยมีริ้วรอยอะไรตรงไหนบ้างนะครับ โอเคครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันนะครับว่าจะมี ริ้วรอยรอบตา โอเล่ เนี่ยนะครับพวกเนี้ยริ้วรอย fine wrinkle ใต้ตาเนี่ยนะครับผม ตัวนี้ก็จะใช้ได้ผลดีเลย โอเค ครับ อีกอันนึงนะครับที่ช่วยได้เยอะเลยสำหรับหลายๆคนที่เนี่ยปากจูหน่อยจ้ะ เนี่ยจะมีเริ่มมีริ้วรอยรอบปากนะครับ ฟิลเลอร์ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาดูแลอีกวิธีนึงคือการใช้เลเซอร์ซึ่งหมอจะชอบใช้ fractional laser โบราณเนี่ยนะก่อนนี้จะใช้ fractional laser การกระตุ้นแล้วก็จะใช้ picosecond laser ในการกระตุ้นนะครับ1 2 3อันนี้นะครับบริเวณเนี้ยบางคนที่ เขาเรียกว่า smoke line นะครับจากการสูบบุหรี่จะเป็นริ้วแต่แถวนี้เยอะนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้ ริมฝีปากก็ได้นะครับ ริมฝีปากนี่จะได้2โหมดคืออาจจะใช้ full beam นะครับแล้วก็ตามด้วยตัว fractional โอเค อันนี้นะครับผมที่หมอดูแลไปนะก็จะเห็นว่าเทคนิคการ rejuvenation ด้วยการ laser rejuvenation นะครับสำหรับใต้ตาริ้วรอยต่างๆได้หมดเลยนะครับขมวดคิ้วนะครับร่องน้ำหมากร่องแก้ม double chin เอ้ยเขาเรียกว่าdimple chin คือริมฝีปากเนี่ยนะครับ
หมอก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับชนิดของริ้วรอยนะครับจะแบ่งเป็น2ชนิดง่ายๆก็คือริ้วรอยที่เกิดจากการขยับก็คือพวก dynamic line เวลาเรายิ้มอะไรก็จะมีตีนกาอะไรนี้ได้นะครับแต่ถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับคอลลาเจนก็จะลดลงไปด้วยเนี่ย ก็จะกลายเป็นริ้วรอยซึ่งอยู่เฉยๆก็เป็นนะครับหรือว่าริ้วรอยถาวรคือ static line การรักษาก็มีได้หลายแบบตั้งแต่การฉีด botulinum toxin นะครับในคลิปเนี่ยหมอก็จะใช้เป็นการใช้ Multimode Discovery Picosecond Laser หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจ